ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan ทารอตนะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่า อดีตคนเคยรักติดต่อกลับมา เพราะว่าเขายังรักเราหรือว่าตอนนี้เขาไม่มีใครนะคะ เราลองมาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์ของเรากับคนที่แบบเดินจากเราไป หรือว่าเป็นคนที่แบบเราเคยรักนะคะ ทีนี้พอเขาติดต่อกลับมาเนี่ย เขาต้องการอะไร เขายังรักเราหรือเปล่าที่แบบติดต่อกลับมา หรือเขาแค่แบบช่วงนี้เขาไม่มีใครนะคะแล้วเรามาเปิดไพ่ทายใจกันเนาะนะคะ ไพ่มีทั้งหมดสามกองนะคะ อย่างที่เรียงกันไว้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์ที่หนึ่งจะเป็นน้องตะวันนะคะ กองไพ่กองที่หนึ่งจะเป็นน้องตะวันนะคะ กองที่สองจะเป็นน้องเดวิลนะคะ กองสองจะเป็นน้องเดวิล กองที่สามจะเป็นน้องกุญแจนะคะ ไพ่มีทั้งหมดสามกองเนาะ เลือกกองที่เราแบบสะดุดตามากที่สุด แล้วก็นึกถึงอดีตคนที่เขาห่างหายเราไป แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีเขาติดต่อกลับมาไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ ทางไลน์ ทางเฟซ หรือ inbox มาทุกช่องทาง คนคนนี้ติดต่อกลับมาเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเขายังรักเราอยู่หรือว่าเพราะเขาอ่ะอาจจะยังไม่มีใครช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทายใจกัน แล้วก็ลองนึกดูนะคะว่าสถานการณ์ที่แบบเราเจอที่ผ่านมา มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมนะคะ การดูดวงตรงนี้เป็นแบบ general reading นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติด อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานนะคะ เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเนาะ บางอย่างมันอาจจะไม่ตรงกับเรานะคะ หรือมันไม่เกิดกับเราเลยก็ได้นะคะ หรือมันอาจจะเป็นแบบ vice versa หรือเป็นการสลับกันก็ได้นะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนาะ เอาละค่ะ คิดว่าทุกท่านน่าจะเลือกไพ่กองที่ตัวเองถูกใจแล้วเนาะ กองที่หนึ่งเดี๋ยวขอเปิดน้องตะวันก่อนนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ดอกทานตะวันนะคะ กองที่สองก็จะเป็นน้องเดวิล ที่สามก็จะเป็นน้องกุญแจนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละกองว่าคนคนนี้ติดต่อกลับมาเพื่ออะไร ยังรักหรือว่าแค่ตอนนี้เขาไม่มีใครนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ คลิปของเราจะไม่ยาวสั้นๆนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ ช่วงกักตัวโควิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะคะ ปกติจะเปิดไพ่กองไว้แล้วนะ แต่นี้เดี๋ยวเรามาสับไพ่ดูก่อนนะคะว่าไพ่เมเจอร์ของเราอะที่จะออกมาตรงเนี้ย คนคนนี้เขาติดต่อกลับมาเพื่ออะไรนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้นะคะ พยายามติดต่อเรามาตลอดนะนะ อดีตคนเคยรักของเราเนี่ยนะคะ พยายามส่องพยายามติดต่อเราตลอดเวลาเลยนะ ในขณะที่ช่วงก่อนเขาก็ไม่ได้แบบที่แบบละเลยเลยนะ เหมือนกับว่าแอบส่องแอบดูนะคะ หรือแอบสืบก็ได้ ช่วงที่เขามีใครเหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่ได้แบบได้ลืมเราไปหรือไม่ได้แบบว่าเหมือนกับว่าไม่ได้รับรู้ข่าวคราวเราเลย เขาจะรู้ความเคลื่อนไหวเราตลอดเวลา รู้ว่าตอนนี้เราโสดหรือไม่โสดนะคะ คนคนนี้เนาะนะคะ ต่อมานะคะ นึกได้แล้วนะคะว่าเคยพูดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของการสร้างครอบครัวกับเราและในขณะเดียวกันตัวเขาเองณตอนนี้ก็เหมือนกับว่าตัวเองอ่ะไม่มีใครนะอืม ติดต่อกลับมานะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูไพ่สรุปกัน ไพ่ใบต่อมานะคะ The Strength เหมือนกับว่า สู้กับความรู้สึกของตัวเองมาตลอดพยายามที่แบบว่าเออเอาละเราเดินออกมาแล้วจะไม่ย้อนกลับไปอีกแต่ก็กลืนน้ำลายตัวเองอยากจะกลับมานะคะ ที่ผ่านมานะอย่างที่บอกเห็นไหมว่าเขารู้ความเคลื่อนไหวเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ไหนจะทำอะไรจะโสดหรือจะมีใครนะ อยากเริ่มต้นใหม่กับเราอยากขอโอกาสนะคะที่ติดต่อกลับมาเนี่ยเนี่ยเป็นได้ทั้งสองกรณีนะคนคนนี้นะคะ ทั้งไม่มีใครและทั้งอยากขอโอกาสนะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเรานะคะขึ้นอยู่กับว่าคนที่เลือกน้องทันตะวันคุณจะให้โอกาสคนคนนี้ไหมคุณต้องนึกถึงว่าวันที่เขาเดินจากคุณไปอ่ะ แม้แต่คุณจะเกาะขาเขาไว้จะรั้งเขาไว้แค่ไหนเขายังเดินจากไปอ่ะคุณลองดูว่า โอกาสที่เขาแบบมาของ่ายๆอ่ะ จะทำให้คุณแบบซ้ำรอยเหมือนรอยเดิมไหมนะคะอันนี้ก็แล้วแต่บุญใครกรรมมันเนาะตรงนี้นะคะเราอ่านตามไพ่นะ เห็นไหมว่า เขาอยากจะกลับมาและเขาอยากให้คำมั่นสัญญากับคุณว่าเอาละที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ดีเองและณตอนนี้เขาขอสัญญากับตัวเราแล้วก็ให้มีพยงพยานด้วยนะว่า จะรักแล้วก็ จะดูแลเราตลอดไปนะคะ เขาจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับตัวเขาไม่ว่าจะเป็นคนเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเขาพยายามทำให้เราเห็นณตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขามองหาใครไม่ได้นอกจากตัวเราเพราะเขารู้ดีว่าที่ผ่านมาเราดีกับเขามากแค่ไหนนะคะ เนี่ยคนเรามาเห็นความดีกันก็แบบเกือบจะสายบางครั้งนะ เนี่ยตัวของคุณเองบางครั้งยังคิดสับสนนะว่าคุณจะไปต่อดีไหมหรือคุณควรจะหยุดแค่ตรงนี้นะคะ มันมีสองทางเลือกใจหนึ่งคุณอยากให้อภัยอีกใจหนึ่งคุณอยากตัดณสถานการณ์ตอนนี้คุณมีภาวะเครียดนะอืม แต่ ความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีให้กันก่อนหน้านี้มันมากอะมันมากกว่าความรักเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะแพ้ใจตัวเองนะถ้าเขากลับมา เอาละเห็นไหมใบสุดท้ายสรุปได้เลยนะว่า คุณทั้งสองคนนะ Devil เห็นไหม ยังโหยหาซึ่งกันและกันอะมันยังตัดกันไม่ขาด จะเลิกกันไปกี่เดือนกี่ปี กี่พศก็ช่างนะคะ คนคนนี้ยังตราตรึงอยู่ในใจเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นที่เขากลับมา บอกไว้เลยว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับเรา แล้วก็อยากจะสร้างชีวิตใหม่กับเรานะคะ เพราะที่ผ่านมารู้แล้วว่าตัวของเขาเองก็พลาดเองนะคะ ณ ตอนนี้เขาก็ไม่มีใครด้วย แล้วก็อยากกลับมาหาเรา ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เลือกน้องทานตะวันเนี่ย คุณจะให้โอกาสคนคนนี้ไหม นะคะ ก็แล้วแต่ว่าบุญใครบุญมันเนาะ สร้างกันมานะคะ บางคนอาจจะแบบเลิกลากันไปเป็นสิบปี แต่ก็ยังกลับมาหากันได้ บางคนนะถึงแม้มีใครในชีวิตแล้วก็ตาม แต่คนคนนี้ยังอยู่ในความทรงจำเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นกองที่หนึ่ง กองน้องทานตะวันนะคะ สรุปแล้วก็คือว่าเขาไม่มีใครจริงๆตอนนี้ แล้วก็อยากจะกลับมาหาคุณ อยากมาเริ่มต้นใหม่ ไพ่บ่งบอกถึงความชัดเจนแล้วนะคะว่าสานสัมพันธ์แน่นอนนะคะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ต่อมานะ มาดูน้องเดวิลสิคะว่า น้องเดวิลอยากบอกอะไรเนาะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า เขาติดต่อกลับมา เขายังรักเราหรือว่าตัวเขาเองอะไม่มีใครตอนนี้นะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ คนนี้เขาบอกว่า ตอนนี้น่ะตัวของเขาเองน่ะ ทั้งคิดถึงเรามาก ทั้งไม่มีใครนะ ทั้งคิดถึง ทั้งไม่มีใคร ที่ผ่านมาเขาเป็นคนค่อนข้างที่แบบว่าเจ้าอารมณ์นะคะ เจ้าอารมณ์แล้วก็มักจะออกคำสั่ง ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักหรือเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เขาคิดว่าตัวเองน่ะอยู่เหนือคนอื่นนะคะ เวลาที่เขาไปใช้ชีวิตกับคนอื่น มันไม่เหมือนกับที่แบบเขาวาดฝันไว้อะนะคะ เขาอาจจะมองว่าคนคนนี้อาจจะดูแลเขาอย่างดี แต่เปล่าเลย คนคนนี้ที่แบบเขาอยู่ด้วยเนี่ย เหมือนกับว่าเขาต้องคอย support คอย take care ตลอด มันเหนื่อยสำหรับเขา มันเหมือนกับว่าตอนที่อยู่กับเรานะคะ เขาพยายามที่จะอยากมาเริ่มต้นอยากสานสัมพันธ์กับเรา เพราะว่าตัวของเขาเองอะตอนนี้เหมือนว่าตัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากจะเคลียร์และอยากจะขอโทษในสิ่งที่ผ่านมา เขาพร้อมยอมรับผิดนะ ที่ผ่านมาว่าเขาทำให้เราแบบรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน เขาอยากเยียวยาทั้งกายทั้งใจสำหรับเรา ตัวของเขาเองตอนนี้โสดนะ ไม่ได้มีใครนะคะ โสดสนิทเลย แล้วอาจจะเพิ่งโสดแล้วก็ได้เนี่ย ตอนนี้นะคะ เลยอยากกลับมาหาเรา เพราะเขาไม่มีใคร ประกอบกับว่าตัวของเขาเองตอนนี้มันเหมือนอ้างว้าง แล้วก็เหมือนคิดถึงเรื่องราวอดีต คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่แบบว่าอาจจะเคยไปด้วยกันกับเรา เคยพูดคุยกับเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความทรงจำเก่าๆมันย้อนกลับมา เขาอาจจะเคยใช้คำพูดรุนแรงกับเรา ถึงขั้นที่เราแบบเคยเสียน้ำตามาแล้วคนคนนี้นะคะ มันเป็นวัฏจักรนะคะ เราจะหนีแค่ไหนก็ตามนะ ไพ่วงล้อบอกว่าสักวันมันก็ต้องได้กลับมาเจอกัน แต่จะกลับมาในสถานะไหน ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะ คนคนนี้กลับมาเพื่อต้องการอะไรนะคะ เขาอยากขอโอกาสนะคะ เพราะเขาไม่มีใคร แล้วก็ยังคิดถึงเรานะคะ คิดถึงวันเวลาเก่าๆ เห็นไหมคะว่า ทุกๆครั้งที่เขาแบบอาจจะอยู่กับใครก็ตาม แต่เขาคิดว่า เขาไม่เหมาะที่จะอยู่กับคนอื่นนอกจากตัวของเราเองนะคะ คนคนนี้นะคะ นึกถึงเราตลอดเวลานะ แล้วเขามองว่าเราเป็นคนที่แบบ คอย support เขาทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่น่ารักสำหรับเขาเสมอนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หรือเราอายุน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะน้อยกว่าเยอะเลยแหละนะคะ เอาละเรามาดูซิว่าที่เขาอยากกลับมาเพราะอะไร คิดถึงแล้วก็ไม่มีใครด้วยตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่สรุปเนาะสำหรับคนที่เลือกอ่า กลุ่มเดวิลนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะสรุปได้เลยนะคะ คนคนนี้ ตอนนี้โสดนะที่ติดต่อกลับมาหาเราอดีตคนเคยรักเนี่ยโสดแล้วก็ประกอบกับไม่มีใครเพิ่งเลิกลากับอีกคนคนนึงก็ได้ แล้วก็คิดถึงเราด้วยคิดถึงวันเวลาเก่าๆ <coughs> เขาจะนึกถึงตลอดว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนไปกับใครมันก็เหมือนไม่เหมือนกับที่ว่าต้องไปกับเราอะนะคะ แล้วก็ชีวิตเขาที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรที่แบบเติมเต็มที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคนที่เลือกอน้องเดวิลนะคะว่าถ้าเขาติดต่อกลับมานะ ถ้าคุณยังไม่มีใครหรือคุณยังโสดเหมือนกันนะ คุณจะให้โอกาสเขาไหมลองถามหัวใจตัวเองดูนะคะ บางครั้งนะคะ คุณก็โกหกหัวใจตัวเองมาตลอดน่ะ เหมือนว่าคิดถึงเขาอะแต่เราไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างทางโน้นนะ เหมือนกับว่าคิดถึงเขา แต่บางครั้งเราก็นึกถึงความเจ็บปวดเนาะที่แบบที่เขาแบบเดินหันหลังให้เราก่อนหน้านั้นน่ะ และมันก็เลยเหมือนเป็นบาดแผลที่เราคิดว่าอยากให้เขาได้เจอเหมือนที่เราได้เจอ อันนี้ก็เป็นความคิดของคนที่เลือกน้องเดวิลนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าตัวของเราเองจะตอบคำถามของหัวใจของเราได้ไหมนะคะ ต่อมามาดูน้องกุญแจค่ะ น้องกุญแจ คนที่ เป็นอดีตคนเคยรักนะคะ ติดต่อกลับมาเพราะว่าเขายังรักเราหรือว่าเพราะเขาไม่มีใครเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ คนคนนี้เป็นคนเจ้าสำราญมากเลยใช่ไหมคะที่คุณคบคุณคุยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สามนะดูได้หมดเลยนะคะ เป็นคนรักอิสระเขาไม่เคยผูกมัดกับใครเลยคบใครก็คบไม่ได้นานนะ ทำงานดีนะหน้าที่การงานดีแล้วก็ มักได้รับอ่าเขาเรียกว่าคำชื่นชมจากหน่วยงานคนคนนี้แล้วเป็นคนเก่งนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่แบบแฟร์บางครั้งนะ คนคนนี้อาจจะเคยแต่งงานมาแล้วก็ได้ที่เราเคยคบเคยคุยนะคะ หรือเขาอาจจะแบบมีใครสักคนที่แบบอยู่ด้วยก็ได้ตอนนี้นะ เขาพยายามทำลายกำแพงหัวใจตัวเองหลายครั้งมันเหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างที่เขาอ่า เลือกหรือบางบางคนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะมองแค่ว่าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกแต่ในบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่รู้ลึกถึงจิตใจอ่ะเหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็รู้ใจของเขาเองนะว่าที่จริงน่ะคบกับคนนี้อาจจะคบเพื่อหน้าที่การงานคบเพื่อหน้าตาแต่เขาไม่ได้คบด้วยหัวใจนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะเขาอยากจะทำเซอร์ไพรส์นะคะเหมือนกับว่า เขาห่างหายเราไปนานก็จริงแต่คนคนนี้ จะติดต่อมาโดยที่เราแบบคาดไม่ถึงบางครั้งอาจจะมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์ให้เราก็ได้เขาอาจจะสืบก่อนว่าเรายังอยู่ที่เดิมไหมหรือเรายังแบบ ติดต่อกับเพื่อนเขาหรือเปล่าหรือตัวเขาเองอาจจะหาข้อมูลเพื่อจะให้เราแบบ ได้ ไม่ไม่ได้แบบวิตกกังวลว่าเออในเมื่อเลิกลากันไปแล้วก็เขาอาจจะยุติไปเลยแต่ทีเนี้ยเขาจะไม่ทำให้เราเซอร์ไพรส์เพราะเขารู้ว่าตัวของเราเองรักเขามากนะ และตัวของเขาก็พยายามจะทำให้เราเห็นว่าเนี่ยนะ เขาอ่ะตอนนี้ไม่มีใครนะเขาพยายามที่จะแบบ แสดงให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากอธิบายว่าที่ผ่านมาที่เขาห่างหายไปมันเป็นเพราะอะไรนะคะ และที่เขากลับมาเขาอยากกลับมาเพราะอะไรเขาอยากดูแลนะคะเหมือนว่าอยากจะไถ่บาปในสิ่งที่เขาเคยทำกับเรานะคะ เนี่ย คุณกำลังชั่งใจตัวเองนะตอนนี้ว่าจะเอายังไงดีนะคะเพราะคนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบเราก็รักไม่น้อยไปกว่าใครที่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตเนาะ เขาจะขอโอกาสและขอให้แบบเป็นคำมั่นสัญญาว่าเอาล่ะถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาให้เขาได้เข้ามาเขาจะมีคำมั่นสัญญาต่อคุณว่า ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปอ่ะเขาจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญญาทางอ่าเขาเรียกว่าลายลักษณ์อักษรหรืออะไรก็ตามแล้วเขาก็จะหาพยงพยานมาเป็นอ่าเขาเหมือนว่าเป็นการันตีในเรื่องของคำมั่นสัญญาว่าจะดูแลเรานะอะไรประมาณนี้อาจจะเข้าหาทางผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสให้เขานะคะ เอาละไพ่สรุปก็คือ ตัวของเขาเองไม่มีใครตอนนี้ แล้วก็ อยากจะกลับมาใช้ชีวิตกับเรานะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ของคนที่เลือกน้องกุญแจนะ สรุปทั้งสามกองเลยก็คือ แต่ละคนก็มีปัญหา ขอโทษนะคะ มีเสียงดังรบกวน ก็จะมีเสียง พวกบิ๊กไบค์นั้นวิ่งตอนกลางคืนนะคะ สรุปทั้งสามกองก็จะเจอปัญหาที่แบบไม่เหมือนกัน บางคนนะคะ ทั้งคิดถึง ทั้งอยากเริ่มต้นใหม่ นะคะ กับเรา บางคนนะคะ ไม่มีใครเลย ตั้งแต่ที่เขาห่างหายจากเราไป เขาก็หารักแท้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็หาคำตอบของตัวเองนะว่า อยากกลับมาเริ่มต้นกับชีวิตใหม่กับเรานะคะ ก็ลองดูนะคะ คนที่เลือกไพ่น้องกุญแจ แล้วก็น้องเดวิล แล้วก็น้องทานตะวันนะคะ สามกองนี้นะคะ ลองดูว่า สถานการณ์ของแต่ละคนมันอาจจะแตกต่างกันไปเนาะ มันอาจจะแบบว่าบางคนก็ห่างหายเราไปแบบเฉยๆ โดยที่ไม่ติดต่อทั้งๆที่แบบพูดคุยกันมาทุกวัน อยู่ดีก็หายไป วันดีคุณดี พ่อคุณแม่คุณก็ติดต่อกลับมา ทั้งๆที่จิตใจเราเข้มแข็งแล้ว พอติดต่อกลับมาเนี่ย มันทำให้เราสับสน ถึงแม้บางคนเขาอาจจะยังไม่มีใครก็ตามตอนนี้นะคะ คนที่ดูไพ่เนาะ เขาอาจจะยังไม่มีใครก็ตาม แต่บางครั้งน่ะ มันเหมือนเป็นว่าความเจ็บที่มันยังหายใจอ่ะ มันเหมือนมีรอยบาดแผล รอยมีดที่ยังแบบคอยกรีดคอยอะไรอยู่นะว่า เนี่ยเราเคยเจ็บมานะ และอยู่ดีๆอ่ะ จะกลับมาโดยที่แบบว่าไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นทั้งสามกองเนี่ยก็ลองไปคิดดูพิจารณาดูนะคะว่า คุณจะตอบ แล้วก็ให้คำตอบกับหัวใจของคุณยังไงนะคะ เปิดโอกาสให้เขาหรือว่าเราควรจะ move on นะ ตรงนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเชื่อเหลือเกินนะคะว่า ความรักนะ มันมีได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็แต่รักแท้ เราจะเจอเมื่อไหร่ตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้อย่าท้อแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาชมมาฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไป สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ บางครั้งอาจจะมีเสียงน้องแมว หรือมีน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีน้องแมวมาอาศัยอยู่ด้วยประมาณสิบกว่าตัว จริงๆไม่ได้เลี้ยงหรอกค่ะ แต่ว่า เห็นน้องมาแล้วเหมือนหิวอะ เราก็ซื้อให้กินอะ ปลาทูวันละสามร้อยอย่างเงี้ย พอกินแล้วก็ขนกันมาเป็นสิบเลยทีนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ในค่ำคืนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าเราคงจะได้เจอกันทุกๆคลิปนะคะ คืนนี้สวัสดีค่ะ